ช่วงข่าวเด่นเป็นประเด็น
สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับช่วงของเวลารายการเล่าข่าวยามบ่ายในช่วงของข่าวเด่นเป็นประเด็นกันนะคะวันนี้ค่ะเรามาติดตามกันที่ข่าวแรกกับเรื่องราวของการยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกนะคะแล้วก็ย้ำว่าประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำและฉีดวัคซีนครบโดสสามารถเที่ยวได้ทั่วไทยค่ะโดยนายยุทธศักดิ์สุภักษรนะคะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ค่ะได้เปิดเผยว่าที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะมีการกำหนดการเปิดจังหวัดนะคะรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะคะแล้วก็เดินทางมาจากประเทศความเสี่ยงต่ำซึ่งคาดว่ารายชื่อเนี่ยจะเปิดเผยออกมาไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันนี้แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทุก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะโดยจะไม่มีการกักตัวแล้วก็ไม่จำกัดพื้นที่ในการท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะโดยเบื้องต้นคุณผู้ฟังคะ มีการขยายเพิ่มเติมนะคะเพิ่ม สิบห้า จังหวัดรวมระยะนำร่องเนี่ยเป็น สิบเจ็ด จังหวัดแต่จะเปิดได้หรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับความพร้อมด้านสถานการณ์ค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่ได้เกินร้อยละ เจ็ดสิบ แล้วก็เน้นไปที่กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปกลุ่มที่มีโรคประจำตัวและหญิงตั้งครรภ์นะคะความพร้อมด้านสาธารณสุขอัตราการครองเตียงเหลืองแดงนะคะต้องไม่เกินร้อยละ แปดสิบ ค่ะสัดส่วนผู้ติดเชื้อรายใหม่จะต้องไม่เกิน ห้าถึงสิบ คนต่อจำนวนประชากร หนึ่ง คนต่อวันนะคะก็ทำให้หลายพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนครบตามเงื่อนไขนะคะหรือว่าพบการแพร่ระบาดกลับมาอีกครั้งเนี่ยจะต้องจัดการให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะลดลงแล้วก็ฉีดวัคซีนให้ได้ตามเป้าหมายด้วยเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ทั้งนี้ค่ะไม่จำเป็นนะคะต้องเปิดทุกจังหวัดตามแผนให้ได้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนแต่หากจังหวัดใดค่ะมีความพร้อมมากกว่าก็เปิดได้ก่อนนะคะ โดย ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านยังกล่าวไว้นะคะว่าประเทศไทยเนี่ยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติทุกประเทศทั่วโลกค่ะส่วนการยกเลิกหนังสือรับรองการเดินทางเข้าไทยนะคะ ซี โอ อี ค่ะที่ได้รับเสียงร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวต่างชาติว่ามีขั้นตอนมากมายนั้นนะคะจะยกเลิกได้ก็ต่อเมื่อพรกฉุกเฉินถูกยกเลิกแล้วขณะนี้จึงยังไม่มีความชัดเจนว่าจะสามารถยกเลิกได้หรือไม่ทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับการพิจารณาของสบคเป็นหลักค่ะ โดยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะเขาบอกว่าก็จะมีขั้นตอนปฏิบัติมาตรฐาน เอส โอ พี นะคะจะเหมือนกันทั่วประเทศเลยแบ่งเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วเดินทางมาจากประเทศความเสี่ยงต่ำและตรวจไม่พบเชื้อสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ทั่วประเทศแบบไม่กักตัวค่ะแล้วก็ผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วแต่เดินทางมาจากประเทศความเสี่ยงระดับกลางขึ้นไปนะคะ ต้องกักตัวในพื้นที่ Blue Zone นะคะโดยสามารถเปิดกิจการกิจกรรมได้ทุกประเภทยกเว้นสถานบริการสถานบันเทิงและสถานบริการอื่นในลักษณะคล้ายกันที่ยังไม่อนุญาตให้เปิดรวมถึงห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่าห้าร้อยคนและผู้ที่ยังได้รับวัคซีนไม่ครบโดสสามารถเดินทางเข้าได้แต่ว่าต้องกักตัวในสถานกักกันโรคที่รัฐบาลจัดไว้ค่ะกรณีเดินทางผ่านเครื่องบินนะคะก็กักตัวสิบวันเดินทางผ่านทางบกกักตัวสิบสี่วันนั่นเองนะคะ